นั่งทำงานกับคอมทั้งวันค่ะ เย็นแล้ว6 โมงเย็นเปลี่ยนอิริยาบถบ้างค่ะ จะมาทำสวนค่ะ เป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งนะคะ Exercise ออกกำลังกายด้วยการถางหญ้าค่ะ มาออกกำลังกายกันค่ะ ทำสวนกันค่ะ หมายในการถางหญ้าวันนี้ ให้มีทางเดินเข้า โดยที่ไม่มีหญ้าค่ะ ใกล้ความจริงแล้วค่ะ ใกล้ความจริงแล้ว ใกล้ความจริงแล้ว ถางหญ้านี้ดีนะคะ ออกกำลังกายค่ะ ให้ร่างกายแขนขาได้ขยับบ้างค่ะ จะได้แข็งแรงนะคะ ได้ดูข่าวไหมคะ องค์พระองค์พา พระหทัยวาย เราก็ต้องสร้างภูมิคุ้มกันของเรานะคะ ออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกาย ถางหญ้าวันละ1 ชั่วโมง โอเคค่ะ ใกล้เสร็จแล้ว ในที่สุดก็สำเร็จค่ะ ทางเดินเข้าสวน เป็นทางเดินที่ไม่มีหญ้าค่ะ สำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ